ปีทองโก๋อุ้ม ธีราทรติดโผโหวตแบ็คซ้ายดีสุด ACL AFC เปิดโหวตกองหลังที่ดีที่สุดในศึก AFC แชมเปี้ยนลีก 2020 โดยอุ้มธีราทร บุญมาทัน แบ็คซ้ายของโยโกฮาม่า เอฟ มารินอส ติดโผในตำแหน่งแบ็คซ้าย นอกจากนี้เจ้าตัวยังลุ้นประตูยอดเยี่ยมอีกด้วย ก่อนหน้านี้ AFC ได้จัดโหวตผู้รักษาประตูที่ดีที่สุด และล่าสุดเปิดโหวตผู้เล่นในตำแหน่งกองหลัง 4 ตำแหน่ง เพื่อที่จะจัดทีมออลสตาร์ในศึก AFC แชมเปี้ยนลีก 2020 ทั้งนี้ธีราทร บุญมาทัน มีสถิติที่ยอดเยี่ยม ยิง 1 ประตู แอสซิสต์ 1 สร้างโอกาส 9 ครั้ง อัตราการเข้าปะทะ 75% จากการลงสนาม 6 นัด พาโยโกฮาม่า เอฟ มารินอส สร้างประวัติศาสตร์สโมสร ด้วยการเข้าถึงรอบ 16 ทีม โดยประตูที่ทำได้เกิดขึ้นในเกมชนะชุนบุกฮุนไดมอเตอร์ในรอบแบ่งกลุ่ม H และได้รับรางวัล MVP ในเกมดังกล่าว รวมทั้งประตูนี้ติดโผผลโหวตประตูยอดเยี่ยม โดยนักเตะที่ติดโผในตำแหน่งแบ็กซ้ายประกอบด้วย 1. ธีราทร บุญมาทัน โยโกฮาม่า เอฟ มารินอส 2. หลีเหลย ปักกิ่งกัวอัน 3. โกโตกุ ซากาอิ วิเซลโกเบ